แต่นะฮะคือความจริงผมก็ได้ฟังการสัมภาษณ์ของคุณแม่สาวิตรีคุณพ่ออนามัยคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่อยู่ตลอดนะฮะโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยหรือว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับ คุณแม่น้องชมพู่เนี่ย บอกกับสื่อมวลชนเอาไว้อย่างนี้นะฮะ บอกว่าในฝั่งของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย ยังไงความสูญเสียมันเรียกกลับคืนมาไม่ได้ ไม่ว่ายี่สิบธันวาคมผลแห่งคดีเนี่ยจะออกมายังไง จะแพ้หรือจะชนะคดี
ครับ
ทางฝั่งของคุณแม่สาวิตรีบอกไม่สามารถเรียกชีวิตของลูกสาวคุณน้องชมพู่กลับคืนมาได้ละ
ครับ
เมื่อวานป้าแตนให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่ เมื่อวันก่อนป้าแตนบอกในมุมป้าแตนเองก็ก็สูญเสีย คือยังไงวันนั้นทำไมถึงถึงออกมา
ที่ที่นาที่ตอนผูกแขนใช่ไหมคะ
อืม
อ่า
ใช่
คือ เราก็เข้าใจอย่างที่ป้าบอกอะเข้าใจว่าเขาก็สูญเสียลูก เขาก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว
แล้วก็ แล้วก็สูญเสียหลาน
เราก็สูญเสียหลานเหมือนกัน คือเหตุผลก็คือ ใช่อยู่เขาสูญเสีย แต่เราอ่ะ คือ จากคดีที่เราเจอจากผู้ต้องหาที่เราได้รับมาเนี่ย คือเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย ต้องมองตรงนั้นด้วยว่า มัน เราเจอสังคมประณามหรือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรไม่ดีเสียไปแล้ว แค่เราไม่เท่าไหร่ลูกเรา ไปโรงเรียนเราเจออะไรมากมาย เขาอาจจะบอกว่าลูกก็เสียแล้วเขาไม่ได้อะไรคืนมาใช่ไหมถ้าหากมันชนะหรือแพ้อะไรก็ตามเนี่ยเขาไม่ได้คืนมา
ยังไงเขาก็เรียกชีวิตลูกเขากลับคืนมาไม่ได้
แต่ครอบครัวเราก็ เจอ สิ่งต่างๆมากมายที่มันเป็นด้านลบเยอะมากโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด
อย่างเช่น
ต้องดูความรู้สึกของด้วยหนึ่งก็คือเราไม่ได้กระทำกับหลานเรา
อ่า
เราให้ความรักความอบอุ่นกับหลานเรามาตลอด หลานเราเสียเราเสียใจ เราไป เหตุการณ์ที่มันน้องน้องหายไปเนี่ยเราก็ช่วย ตามหาทุกช่องทาง เจ้าที่มาลุงก็วิ่งช่วยทุกช่องทางญาติคนอื่นยังไม่ช่วยเท่าลุงเลย แล้วสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือ ผู้ต้องหาในคดีนี้ เขาสูญเสียเราเสียใจ แต่ก็ต้องมองดูว่าคุณจะคือสูญเสียเสร็จแล้วต้องมา ชี้ได้ว่าเอ้ยคนนี้นะสงสัยคนนี้แล้วก็ต้องเป็นคนเนี้ย โดยที่ มันไม่มีอะไรมายืนยันเลย หลักฐานทุกอย่างเรานั่งฟังในห้องนั้นด้วยกันถ้าความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยลองหยุดคิดสักนิด คิดหน่อยว่าสิ่งที่เรานั่งฟังกันมาเนี่ย เหตุผลเนี่ย มันพอเป็นไปได้ไหมที่ว่า เฮ้ย พี่เคยพี่สาวเราเฮ้ยไม่นะอะไรนะเนี่ย คือไม่อยากจะพูดว่าข้างในมันมันมีอะไรหรอกแต่ว่า คือเรานั่งฟังด้วยกันเราจะรู้ และทีเนี้ย เขาสูญเสียที่เขาบอกออกสื่อออกอะไร แต่จะบอกว่าเราก็เหมือนตายทั้งเป็นเหมือนกัน ยิ่งทรมานกว่า ที่เขาปลดปล่อยไปแล้วอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่าใครทำกับหลานเราหรือทำกับ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่การเดามั่วการที่มันต้องมีอะไรที่มันชัดสิ ถึงจะชี้ว่าเฮ้ยพี่ที่คานตามกันมาเนี่ย มันทำกับกับหลานตัวเองอ่ะ คือ อยากให้ มันต้องมีเหตุมีผลมากกว่านี้ ที่สำคัญสังคมจะมองอะไรเราเป็นยังไง มันเป็นไปแล้วสองสามปีมาเนี้ย เราถึงได้ลุกขึ้นมาสู้ ทุกอย่างที่เห็นว่าเราดีขึ้นที่เราดีขึ้นเนี่ย ทำไมไม่มองกลับกันว่าเพราะเขาไม่ได้ทำเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ย ทุกคนเขาเห็นว่า สองผัวเมียคนนี้น่ะ ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้เขาถึงให้กำลังใจเขาถึงสนับสนุนถึงได้มีวันนี้ ถ้ามองอีกมุมนึงน่ะมองที่มุมมุมตัวเองเกินไป มันก็ คืออยากจะบอกว่า อย่าคิดเห็นแก่ตัวจนเกินไป คิดในมุมมุมที่มัน นึกถึงใจเราบ้าง
คือในมุมป้าแตนเนี่ยกำลังจะบอกว่าเอาละมุมหนึ่ง มีคนเห็นใจมี เอฟ ซี อะไรก็ตามแต่อีกมุมหนึ่งก็มีคนที่เขามองว่าเนี่ยแหละคือผู้ต้องหาที่ไป ฆ่าหลานทำร้ายหลาน มันเหมือนตกนรกทั้งเป็น
ครับ
สามปีกว่าเนี่ยหรอ
เราไม่เท่าไหร่นะลุงลูกเราเนี่ยเจอเยอะ
ใช่ ก็คือ คน ที่จากไปแล้วก็คือจากไปแล้ว ไม่มีใครยั่งยืนหรอก จะอยู่ค้ำฟ้า การที่แม่น้องบอกว่า เสียลูกไปแล้ว ไม่ว่าแพ้จะชนะ ก็ไม่มีทางที่จะเอาลูกกลับคืนมาได้ คำพูดนั้น ลุงป้าพูดได้ไหม ไม่ต่างกันครับ เพราะเราเป็นสายเลือดเดียวกัน ที่คอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่า ลุงป้า เวลาเดินทางไปที่ไหน ในประเทศไทยหรือไปที่อื่นก็ตาม นะครับ จะต้องมา คอยแบกรับว่าไอ้นี่ไง หน้าตาฆาตกรที่มันฆ่าหลานเนี่ย
รู้สึกได้เลยว่าคนเขามองเราอย่างนี้เหรอ
ทั้งๆมีแน่นอนครับ ไม่ต่างจากฝั่งแม่น้อง ที่ก็ต้องถูกมองว่า ถ้าลุงป้าไม่ได้ทำ พ่อแม่น้องคิดยังไงถึงมากล่าวหา ลุงป้า ในทางเสียหาย ซึ่งมันไม่ใช่โทษ เบาๆนะครับ โทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต ไม่มีใครอยากได้หรอกครับ เชื่อว่าคนที่เขา จะเป็นฆาตกรจริงๆอ่ะ เขาไม่ไปขอความ ช่วยเหลือจากผบตรให้มาจับตัวเองหรอก ให้คิดว่า อย่างลุงเนี่ยลุงช่วยเหลือครอบครัวแม่ชมพู่มาโดยตลอด ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้คนที่ทำกับหลาน มารับโทษมารับกรรมที่เขาทำแล้วจู่ๆมาวันหนึ่งเนี่ย ลุงดันตกเป็นผู้ต้องสงสัยในสายตาพ่อแม่ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ลุงจำจนแบบว่า จนได้คุยกับป้าแตนว่า มันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ ขาลุงนะก้าวเข้าไปคุกข้างหนึ่งแล้ว การที่ลุงจะไม่ออกมาต่อสู้เลยเนี่ย ลุงยอมไม่ได้ มันถึงเป็นที่มาว่าเราต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุด ครับ เราเข้าใจในการสูญเสียของแม่น้อง เพราะเขาก็เป็นญาติเรา เป็นคนที่เราดูแลกันมาโดยแบบ คือไม่รู้จะพูดยังไงมันมันมันยายไม่หมดครับ
อืม
อย่างที่คุณภาคภูมิพูดนั่นแหละ มันมีอีกหลายหลายล้านคำที่เราอยากจะพูดกับเขา แต่เราคงยังต้องรอเวลาที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองก่อน ครับ
ก็คือขอให้คดีความในชั้นศาลชัดเจนก่อน
ใช่ครับ
อ่าถ้าถ้าสมมติคดีมันชัดเจนออกมาว่าจะทางใดทางหนึ่งเนี่ย มันยังกลับมาได้ไหมพี่น้อง อ่าไม่ต้องห้าคนในครอบครัวแต่อ่ะพี่คนโตกับน้องคนรองเนี่ย
อ่า
ป้าแตนกับคุณแม่สาวิตรีเนี่ย
คืออยากจะบอกว่าถ้าสมมุตินะคะคดีมันถึงที่สุด
อืม
ถึงที่สุดแล้ว สมมติว่ามันเป็นทางที่ดีกับเรา
อ่า ก็คือหลุดคดีรอดพ้นข้อกล่าวหา
สิ่งที่ป้าหวังไว้ สังคมอาจจะมองเราหลายแบบ แต่ที่สำคัญคือ ครอบครัว ต้องมองเราในทางที่ถูก ถึงแม้ว่าอนาคตมันจะกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้ หรือมันจะ คือไม่ไม่เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าก่อนที่เราจะเดินออกมาเนี่ย เราก็อยากให้เขาได้เห็นว่าสิ่งที่เขาเข้าใจผิดเรามาตลอดเนี่ย มันไม่ใช่ เราอยากกลับออกมาด้วยความขาวสะอาดของเรา อยากให้ครอบครัวได้เห็นว่าสิ่งที่ มันเกิดขึ้นเนี่ย เราไม่ได้ทำ ไม่จะพูดยังไง แต่อยากให้เข้าใจว่าก่อนที่เราจะออกมาคืออยากอยากให้คนอื่นในสังคมเนี่ย เราอธิบายเขาไม่หมดหรอก เพราะมันออกไปแล้วสามปีกว่าเนี่ย
อ่า
มันออกไปแล้ว แล้วมันห้ามไม่ได้ แต่ว่า คนในครอบครัวเนี่ย อยากให้เข้าใจก่อนที่เราจะ คือมัน จะกลับไปคงยาก แต่ขออย่างเดียวแหละขอให้เขาเห็นว่าความจริงแล้วเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นน่ะเราไม่ได้ทำเราไม่ได้เกี่ยวข้อง
ปกติรักกันมากนะพี่น้องคู่นี้
คือครอบครัวเรา
สี่สี่สิบกว่าปีแล้วใช่ไหมอายุที่จะเติบโตมาด้วยกัน
ครับ
คือครอบครัวเราจริงๆมันเป็นครอบครัวที่ ไม่ชอบออกไปเล่นที่อื่น เวลาว่างก็จะมาอยู่กับพ่อกับแม่
อ่า
มาบ้านพ่อบ้านแม่หลานก็เหมือนกัน หลานก็อมน้ำมนต์สดิ้งก็เจ๋ง
ครับ
ชมพู่ ปกติแล้วเราจะไม่ไปทะเลทลาแบบบ้านคนอื่นคนนั้นคนนี้
ครับ
เวลาว่างลูกหลานก็จะมาอยู่อย่างนั้น เป็นอย่างนั้นมาตลอด
ส่วนใหญ่หลานๆห้าคนอยู่ด้วยกันตลอด
อ่า
ครับ เพราะว่าก่อนก่อนที่เกิดเหตุการณ์เดือนพฤษภาเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่มีโรคระบาด ทำให้ หลานทั้งห้าคนเนี่ย ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน คือแยกกันอยู่ แล้วก็ คือมันเป็นความผูกพันนะนะ ในครอบครัวครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดวันหนึ่งลุงป้าเนี่ยได้รับความ เป็นธรรมแล้ว คือรอดพ้นมลทินทุกอย่าง การอภัยให้ญาติมันไม่ใช่เรื่องยากครับ อย่างวันสองวันก่อน คนที่เคยด่าลุง ด่าป้าลุงยังอภัยให้ได้เลย แต่จะให้กลับไปแบบ สังสรรค์หรือว่ามานั่งทานข้าวด้วยกันน่ะภาพพวกนั้นน่ะ มันยังคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีกแล้วครับ แต่อภัยน่ะเขาให้อภัยให้ได้อยู่แล้ว
แต่กินข้าวด้วยกันยังไม่ได้เลย
มันเป็นเรื่องอนาคตครับคุณภาคภูมิ
ร่วมโต๊ะกินข้าวอย่างนี้
มันเป็นเรื่องอนาคตนะครับ
อืม
แล้วจะตักข้าวจะกลืนลงไหมล่ะครับ คนที่เคยกล่าวหาเรา
อ่า
เคยที่กระทำกับครอบครัวเรา มันมียาพิเศษขนาดไหนที่จะมา มาทำให้เรานั่งทานข้าวแล้วยิ้มให้กัน
ถ้าวันนั้นเรา เราพ้นข้อครหาพ้นมลทิน
ครับ ครับ
และอีกฝั่งหนึ่งคิดว่าเขาเขาคิดยังไงกับเรา
เขาเคยบอก ว่าที่เขาสงสัยพี่เขย เขาก็แค่อยากให้พี่เขยเนี่ยเข้ามาพิสูจน์ตัวเอง
เคลียร์
ตามเขาเรียกมามาขึ้นศาลมาอะไรแบบเนี้ย พิสูจน์ตัวเอง ถ้าวันหนึ่งเราถึงที่สุดแล้วแล้วมันเป็นบวกกับเรา เขาจะยอมรับได้ไหม
อันนี้คือถามกลับไป
ใช่
ถ้าวันหนึ่งเรา เราไม่ผิด
ครับ
ทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่จะยอมรับ ผลที่ออกมาได้ไหม
ความเป็นจริงที่มัน เกิดขึ้นเขาจะรับได้ไหม
หมายถึงว่า ลุงกับป้าเนี่ย บริสุทธิ์ละ ไม่มีข้อกังขาในสังคมละ
อ่า
การที่ แม่น้องชมพู่เนี่ย น่าจะเคยพูดว่า ไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็แล้วแต่เขาไม่มีทางอภัยให้เรา นั่นคือเป็นคำพูดที่เขาเคยพูด ผ่านการไลฟ์สดอะไรต่างๆของเขา เชื่อว่าแม่น้องชมพู่มีการไลฟ์สด ผ่านช่อง YouTube ก็ ลุงก็เห็นความเคลื่อนไหวตลอดนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่า ลุงเคย ขึ้นไลฟ์สดเหมือนกันแล้วบอกให้ทางแม่น้องเนี่ย
ครับ
เบาได้เบา เราเป็นญาติกันนะ
อ่า
ก็พยายามที่จะให้สติ แต่ถ้า การเตือนด้วยสติแล้วดึงสติกลับมาไม่ได้ มันเป็นเรื่องของเขา
คือเรื่องคดีเราก็สู้เรื่องคดีไป
ครับ
เวลาเจอกันในศาลเป็นยังไงเนี่ยยิ้มให้กันไหมหรือว่า
มันยิ้มไม่ได้ครับ
นิ่งใครนิ่ง
ยิ้มไม่ได้เลย
มันยิ้มไม่ได้มองแค่
มองมอง
ยิ้มยิ้มเขาก็จะหาว่าเยาะเย้ยอีกมัน
ผ่านๆครับเพราะว่าต้องเดินผ่านกันครับ ใช่
ไม่ได้หมดเลย
ถ้าจะยิ้มให้น้องกลัวหากลัวน้องจะว่าเยาะเย้ยเงี้ยหรอ
ไม่ครับ
คือเขาเขาเขากลับบ้านเขาเขาก็จะไปขึ้นไลฟ์ของเขา
อ่า
คือถ้าเกิดเรามองไปอย่างเงี้ย มองไปข้าง
อ่า
นั่งติดกันใช่ไหมครับ ถ้าเรามองไปปุ๊บ ทั้งอัยการทั้งโจทก์ร่วมก็จะหาว่าเราไป ข่มขู่ด้วยสายตาหรือเปล่าไปขู่
อ๋อ
เราก็เลยแบบ
อาฆาตเขาหรือเปล่า
มันมันก็เลย ตั้งแต่เกิดเหตุเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่เคย
ครับ
ค่ะ
คือภาพอบอุ่นตรงนั้นมันหายหมดเลย
หายหมด
เคยแบบ มาได้กินข้าวอย่างนี้ก็ไม่ได้ละ อ่ะฝากดูแลลูกด้วยเด้อก็ไม่ได้ละ คือทุกอย่างมันมันมันพลิก หน้ามือเป็นหลังมือ
ผมขอพักครู่เดียวนะฮะ วันนี้โอ้โหท่านผู้ชมครับถ้า อยู่ในสตูเนี่ยบรรดายูทูบเบอร์มาเต็มเลยนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเชิญมาคุยด้วยหน่อยนะเขาบอกตามติดชีวิตลุงพลนี่สามปีกว่าก็ยังอยู่ยังตามติดอยู่ใช่ไหมชีวิตลุงพลป้าแตน
ครับ ก็ยังอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ช่องครับ
เดี๋ยวผมขอถามตรงๆนะพี่นะคือบางคนเขาบอกอ่ะไม่คิดจะทำอะไรกันเลยเหรอตามติดชีวิตลุงพลกันอย่างเดียวเลยลุงพลป้าแตนเดี๋ยวผมกลับมาผมขอถามด้วย
ได้ครับ
เผื่อจะอยากตอบ
ได้ครับ
เขาบอกอาจจะว่าไปเรื่องคดีชมพู่เนี่ยคนที่แบบดูจะแบบ อู้ฟู่มีความสุขที่สุดอะชีวิตแบบ โชติช่วงดีขึ้นมาเลยเนี่ยก็คือลุงพลป้าแตนเนี่ยแหละ พักครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ